ทักษิณก็เป็นคนอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เป็นคนแบบนี้มาโดยตลอดจนกระดานเมื่อไหร่สู้ๆๆจนกระดานเมื่อไหร่อ่ะจงรักภักดี ทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรแหละ นะรอบนี้เขาก็มาอ้างในหลวงฮะ บอกว่าจะมารับใช้เบื้องยุคลบาทที่สำคัญไปมากกว่านั้นเขาก็บอกว่าดีใจที่ได้กราบกลับมากราบพระบาท
ระหว่างผมไปอยู่สิบเจ็ดปี พี่น้องถูกขโมยความสุขไปหมด พร้อมกับผมโดนถีบไปอยู่ต่างประเทศ วันนี้กลับมาแล้ว กลับมาอยู่กับพี่น้อง กลับมาถวายงานรับใช้เบื้องยุคลบาท แล้ววันนี้เราก็จะต้องมาทำงานให้บ้านเมือง ให้ทุกคนได้มีความสุข ให้มีความมีความภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อก็พี่น้องครับ เมื่อก่อนจำได้ไหมเวลาผมไปสายคนเฒ่าคนแก่คงจำได้ ผมบอกว่าคนอีสานเนี่ย เขาบอกว่ายี่สิบกว่า มีแห้ง มีเวลาผมมีเงิน สี่สิบกว่า มีเวลา เออมีเงิน มีแห้งบ่มีเวลา หกสิบกว่า มีเวลา มีเงินบ่มีแห้ง แต่วันนี้ผมเจ็ดสิบห้า มีเงิน มีเวลา แต่ยังพอมีแห้งอยู่ มามาอีสานทีไรก็ได้แห้ง หลาย คนอีสานให้กำลังใจก็มีแห้งหลาย เพราะฉะนั้นก็ยังต้องรับใช้พี่น้องชาว คนไทยต่อไปครับ ไม่มีตำแหน่ง แต่ก็รับใช้ได้ แข็งแรง แข็งแรง เขาบอกว่า ผมมีตำแหน่งอะไร ผมไปบอกพี่น้องที่อุดรว่า ผมตั้งตำแหน่งให้ตัวเองว่าสทร คืออะไรที่เป็นทุกข์ของประชาชน อะไรที่เป็นปัญหาของประเทศ มันคือความรู้สึกที่ผมจะต้องหาทางแนะนำแก้ไข และผมก็ส่งผ่านไปยังนายกอิง ว่าบ้านเมืองนะ ตรงนี้เป็นปัญหานะเป็นปัญหา แล้วนายกอิงกับทีมงานก็ไปตัดสินใจแก้ปัญหาเอง เพียงแต่คอยสะท้อนปัญหา ไปเห็นอะไรก็สะท้อนปัญหาหมด
ทักษิณก็ปราศัยก่อนหน้านั้นอุดรธานีคราวนี้ก็มาอุบล ตอนไป อุดรธานีทักษิณไม่พูดเรื่องนี้ แต่มาที่อุบล นะครับทักษิณพูดเรื่องนี้ หลังจากที่ มีกระแสข่าวการรัฐประหารหนาหูมาก นะ ก่อนหน้านั้น ทักษิณทำยังไงนะ พรรคของทักษิณ ยงยุทธศิริพานิช ได้มีการยื่น เพื่อที่จะลิดรอนพระราชอำนาจ และลิดรอน อำนาจของผบ.เหล่าทัพจะให้ลูกตัวเอง เป็นคนปลดผบ.เหล่าทัพได้เองและแต่งตั้งนายพล ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของพระมหากษัตริย์ และสภากลาโหม นะครับ ต่อมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการถวายสัตย์ปฏิญาณ ของสามเหล่าทัพ ต่อมา สามเหล่าทัพ นะฮะพอมีข่าวเรื่องของยงยุทธหนาหูหนาหูหนาหูก็สามเหล่าทัพก็จัด งาน ก็เรียกว่าเป็นดนตรีเป็นคอนเสิร์ต ถวายให้กับในหลวง นะครับทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ตำรวจ มีภรรยาของพลเอกประยุทธ์กล่าวรายงาน องคมนตรีไปครบผบ.เหล่าทัพไปครบ จากนั้นมาเอ๊ะผมว่าทักษิณท่าทีเปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงของทักษิณ แล้วก็มีการกล่าวอ้าง เรื่องความจงรักภักดีขึ้นมา หลังจากที่มีกระแสเรื่องของชั้นสิบสี่ นะครับแล้วก็ถึงขั้นบอกว่ามากราบพระบาท นะและคิดมานาน ในคำปราศัยของเขานั้น ปรากฏว่า ตั้มฮะ กลุ่มคปท.นะ ก็จะไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อเอาผิดพรรคเพื่อไทย โดยระบุว่ามีการนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียง ซึ่ง ขัด พระราชบัญญัติการเลือกตั้ง เพราะที่ทักษิณไปที่อุบลราชธานีเนี่ยเป็นการหาเสียงองค์การบริหารส่วนจังหวัดในนามของพรรคเพื่อไทย เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทย นะครับ ผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจ อย่างที่ผมเรียนถ้าว่าลำดับเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ตึ้งตึ้งตึ้งได้มาเนี่ย ทักษิณก็เป็นคนอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เป็นคนแบบนี้มาโดยตลอดจนกระดานเมื่อไหร่สู้ๆจนกระดานเมื่อไหร่อ่ะจงรักภักดี ทันทีเลยนะ เห็นท่าทีผิดปกติกระแสข่าวการรัฐประหารเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักการทหาร ทั้งเก่าและใหม่ แสดงความไม่พอใจ ส่วนที่มีอำนาจดำรงตำแหน่งอย่างพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีและก็ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย ทั้งผู้บัญชาการกองทัพไทยด้วยนะ เงียบกริบผบ.เหล่าทัพหมดเงียบกริบ ก็แสดงจัดพิธีพระราชพิธีดนตรีถวายในหลวงอย่างเดียว นะทักษิณก็เลยเปลี่ยนท่าที นะครับก่อนหน้านั้นโอ้โห ขนลุก ขนลุกนะขนลุกเลย นะสู้เต็มที่ลุยเต็มที่รัฐธรรมนูญก็จะแก้ นิรโทษกรรมก็จะเอา นะฮะ จะยกเลิกไม่ทหารประกาศกฎอัยการศึกได้พรบกลาโหมก็จะแก้ให้ลูกตัวเองมีอำนาจสูงสุด ก่อนที่จะมีการทูลเกล้า เป็นคนจัดการเอง ทำเหมือนกับ สมัยตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง เสนอชื่อ พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกตอนนั้นพลเอกเปรมติณสูลานนท์ยังคงมีชีวิตอยู่ เหมือนกันเลย จนเป็นที่มาของการออกพรบกลาโหมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้อำนาจเหล่านั้นไปอยู่ที่สภากลาโหม ก็พยายามมีการแก้ไขเอาปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีเข้ามา เป็นคณะกรรมการสภากลาโหมด้วย นะครับสิ่งที่ทักษิณทำตอนนี้ โดนร้องแน่นอน กลุ่มคปทประกาศแล้ว นะ ถามว่าผิดไหมอันนี้หุ้นส่วนก็พิจารณาแล้วกัน ว่ามีการนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงหรือไม่ ส่วนที่ทักษิณบอกว่ากลับมารับใช้เบื้องยุคลบาท อันนี้ไม่ทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านทราบหรือเปล่านะ นะฮะและบอกว่ากลับมากราบพระบาทผมก็ไม่เคยได้ยินนะ ว่าทักษิณเคยเข้าเฝ้าหลังจากที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยก็ไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นไม่เคยได้ข่าวเลยนะ ไม่เคยได้ข่าวหรือว่าใครได้ข่าวบ้าง ผมไม่เคยได้ข่าวเลย นะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นถ้าเป็นจริงก็คงจะมีการออก ข่าวพระราชสำนักมานานแล้ว จนถึงวันนี้ปีกว่าๆทักษิณกลับมาผมก็ยังไม่เห็นนะ หรือว่าไปกราบพระองค์ไหนหรือเปล่า นะฮะ ซึ่งผมไม่เห็นกราบพระเจ้าอยู่หัวกราบพระราชินี นะครับผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองหรือประมุขของรัฐผมไม่เคยเห็น นะครับ สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแหละ แต่เกมการเมืองทำไมเป็นแบบนี้เขาเปลี่ยนท่าทีจงรักภักดีทันทีเพราะอะไรมันกำลังเข้าสู่เดดโซน ทุกคนก็รู้ว่ามันเข้าสู่เดดโซน เขาก็ดิ้นอ่ะ เขาก็ยอมรับนะ บอกว่าตอนนี้รัฐประหารยุคนี้ มันเป็นรัฐประหารซ่อนรูปเขาก็รู้ เขาก็รู้เหมือนกันนะ ว่าอย่าเอาเสือเนี่ยมาคุยกับผมผมกลัวเพราะเขารู้ตัวเองเหมือนกันว่าเขากำลังเปรียบเหมือนกวางที่โดนล้อมไว้ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงผมว่า ทักษิณอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับเขาจะพูดแบบไหนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะ และคำพูดของเขายิ่งมัดตัวเองเขามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ บางคนอาจจะเรียกวิธีการของเขาว่าลิงแก้แห นะฮะ หรือกวางที่กำลังหนีออกจากวงล้อมของบรรดาพญาเสือทั้งหลาย ซึ่งพวกเรารู้กันอยู่แล้ว นักวิเคราะห์ประชาชนทั้งหลายโดยส่วนใหญ่ที่มีปัญญาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่รอดแล้ว แต่เขาจะหนีอย่างไร และมันจะจบอย่างไร เมื่อไหร่ แค่นั้นเองผมเรียนว่า coming soon แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงตรงยังคงเป็นเสาหลักธง ให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามาคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง